สวัสดีครับ ผมดีเจต่าย
สวัสดีค่ะ จอยค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคุยกันทุกวันอาทิตย์ครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เอ่อหลาย ๆ คนน่าจะทันใช้ หรืออย่างน้อยก็เคยได้ยินชื่อเนาะ
ใช่ครับ โทรศัพท์ พี ซี ที นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราไปดูมานะคะ ทั้งจากวิดีโอตำนาน พี ซี ที โทรศัพท์บ้านพกพาได้ของช่องเพลินดี แล้วก็มีบทความต้นกำเนิด พี ซี ที ดอท พี ดี เอฟ ด้วย
ครับ
เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ พี ซี ที มันคืออะไร ทำไมยุคนึงมันฮิตมาก ๆ เลย แล้วเอ่อมันหายไปไหน ทำไมถึงหายไป
น่าสนใจมากครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ พี ซี ที นี่จริง ๆ แล้วมันคืออะไร มาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ ตัว พี ซี ที เนี่ยมันย่อมาจาก Personal Communication Telephone นะคะ แต่ว่าระบบดั้งเดิมจริง ๆ เนี่ยมันมาจากญี่ปุ่นค่ะ เขาเรียกว่า พี เอช เอส
พี เอช เอส
ใช่ค่ะ Personal Handy Phone System พัฒนาโดย เอ็น ที ที เลยนะ บริษัทใหญ่ของญี่ปุ่นนู่นเลย ตั้งแต่เอ่อปลายปลายยุค แปดสิบ นู่นน่ะ
โหนานเหมือนกันนะ แล้วเข้ามาในไทยได้ยังไงครับ ใครเอาเข้ามา
อ๋อ ในไทยนี่จะเป็นเทเลคอมเอเชียค่ะ ก็คือ True ในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
อ๋อ True นี่เอง
ใช่ค่ะ เขาเริ่มให้บริการแบบจริง ๆ จัง ๆ นะคะ ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สองห้าสี่สอง
ค่ะ เน้นพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลก่อนเลย จุดเด่นทางเทคนิคก็คือใช้คลื่น พันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็โครงสร้างเป็นแบบไมโครเซลล์
ไมโครเซล อันนี้เอ่อมันต่างจากเสามือถือปกติยังไงครับ
ก็คือเสามันจะเล็กๆ ค่ะ กำลังส่งไม่แรงมาก แต่ว่าเขาจะตั้งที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 กระจายไปตามพื้นที่ที่คนใช้อยู่เยอะๆ นะคะ
อ๋อ อ๋อ แบบว่าเน้นในเมืองตึกเยอะๆ คนเยอะ
ใช่ค่ะ เหมาะกับในเมืองมาก ๆ แต่ข้อจำกัดก็คือ รัศมีมันแคบหน่อย ออกนอกเมืองไปไกล ๆ อาจจะเอ่อสัญญาณไม่มี
ๆ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นในเมืองเป็นหลัก แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้มันฮิตระเบิดเลย ทั้งๆที่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่เนี่ย
คำตอบง่ายมากเลยค่ะ ราคาค่ะ
ราคา
ใช่ ทั้งค่าเครื่องแล้วก็โดยเฉพาะค่าโทรถูกกว่ามือถือยุคนั้นแบบมาก ๆ มาก ๆ เลย บางคนบอกว่าโปรช่วงแรก ๆ นี่เหมือนโทรฟรีเลยนะ
โห จริงเหรอครับ
แถมยังใช้เบอร์บ้านได้ด้วยไงคะจำง่ายไม่ต้องจำเบอร์ใหม่
อ่า ใช่เลย ผมจำได้ยุคนั้นฮิต โทรยิงกันมาก
ใช่ใช่ค่ะ โทรติดปุ๊บวางป้าบกลัวเปลืองตังค์
เซียน พี ซี ที ก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้พอดี โดยเฉพาะเด็กๆ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยใช้กันเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ ตัวแรกตอนพีคสุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่มีคนใช้ตั้ง หกแสนเจ็ดหมื่น รายแน่
หุยเยอะมากนะสำหรับเทคโนโลยีที่เอ่อสัญญาณจำกัดพื้นที่ขนาดนั้น
แสดงว่าเรื่องความประหยัดนี้มันโดนใจจริง ๆ ค่ะ ตอนนั้นมีบริการให้เลือก สอง แบบหลักๆ นะ คือแบบแรก ถ้ามีคนโทรเข้าเบอร์บ้านเนี่ย สัญญาณจะดังที่เครื่อง พี ซี ที เราก่อน ถ้าเราปิดเครื่องหรือออกนอกพื้นที่สัญญาณถึงจะโอนไปเข้าเครื่องที่บ้าน
อ๋อ โอเค
กับอีกแบบคือระบบจะถามก่อนเลย ว่าจะให้โอนไปเครื่องบ้านหรือเครื่อง พี ซี ที
เลือกได้ว่างั้นเถอะ แล้วตัวเครื่องล่ะครับ หน้าตาเป็นไงมีรุ่นไหนเด็ด ๆ บ้าง
รุ่นแรกสุดๆ เลยนะคะ ที่ใช้ทดลองสัญญาณคือ Sharp เจ ดี พี ไฟว์ ที
Sharp
ใช่ค่ะ ตอนนั้นต้องไปรับเครื่องที่ห้างเยาหันนู่นเลย
Fortune Town ตอนนี้
ใช่ใช่ที่ฟอร์จูนตอนนี้ค่ะ ช่วงทดลองนี่โทรฟรีด้วยนะคะ ฮิตเลย
บีจัง
พอเปิดตัวจริงๆ ก็มีแบรนด์ญี่ปุ่นเข้ามาเพียบเลย Panasonic Uniden เอ็น อี ซี มีหมด
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมแบบเซอร์ไพรส์มากจากข้อมูล คือ พี ซี ที มีรุ่นติดกล้องก่อนมือถือทั่วไปอีกเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบ รุ่น Qcela วี พี สองหนึ่งศูนย์
Qcela
ค่ะ เปิดตัวที่ญี่ปุ่นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บ้านเรานี่แหละ ถือว่าเร็วมากนะ มีกล้องในตัวเลยก่อนมือถือทั่วๆไปอีก
โห สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ มีพัฒนาอะไรต่ออีกไหม
ก็มีปรับให้เข้าถึงง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่น ออกรุ่นถูกๆมาตระกูล X พวกนี้ผลิตในจีนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อ๋อ มีรุ่นถูกลง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบเติมเงิน พี ซี ที Buddy อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอาใจวัยรุ่นเลย
ระบบเติมเงินก็มา
ใช่ค่ะ บางรุ่นเริ่มต่อเน็ตได้ด้วยนะ ความเร็ว สามสิบสอง เค บี พี เอส
สามสิบสอง เค บี พี เอส ฟังดูช้ามากตอนนี้ แต่ตอนนั้นก็คงพอถูไถได้เนาะ
ก็พอเช็คอะไรนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ
แต่ถึงจะมีรุ่นใหม่ๆออกมา มีเติมเงิน มีต่อเน็ต ข้อจำกัดเดิมๆมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ปัญหาหลักๆ ยังอยู่คือเรื่องสัญญาณไม่ค่อยเสถียร โดยเฉพาะเวลาเราเดินหรือเคลื่อนที่เร็วๆ เนี่ย คุยคุยอยู่หลุด
อ่า ใช่ๆจำได้เลยเดินคุยนี่ลำบาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญหาใหญ่เลยคือพื้นที่ให้บริการจำกัดมากๆ ออกนอกกรุงเทพปริมณฑลไปต่างจังหวัดนี่ส่วนใหญ่คือจบเลย ใช้ไม่ได้
ซึ่งมันก็คงเป็นจุดอ่อนสำคัญเลยเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าอย่าง จี เอส เอ็ม หรือ สามจี ที่กำลังจะมา
ชัดเจนเลยค่ะ พอมือถือระบบ จี เอส เอ็ม มันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอ สามจี เริ่มเข้ามาจริง ๆ จัง ๆ ตอนนั้นมีการประมูลคลื่น สามจี ครั้งแรกในไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระบบใหม่พวกนี้มันดีกว่า พี ซี ที แทบทุกอย่างเลย ทั้งความเร็วเน็ต สัญญาณนิ่งกว่า พื้นที่ครอบคลุมกว้างกว่ามากๆ วิดีโอคอลก็ได้
พี ซี ที สู้ไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ
สู้ลำบากมากค่ะ ถึงแม้เขาจะพยายามปรับตัวนะ
ครับ เห็นว่ามี Duophone ด้วย
ใช่ค่ะ Duophone คือใช้ได้ทั้ง พี ซี ที แล้วก็ใส่ซิม จี เอส เอ็ม ได้ด้วย หรือออกโปรโทรฟรีมาสู้ แต่สุดท้ายมันก็ เอ่อต้านกระแสไม่ไหวจริง ๆ
และจุดจบจริง ๆ มันมาถึงตอนไหนครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะราวๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นมีการปรับขึ้นค่าบริการรายเดือน พี ซี ที ขึ้นไปสูงถึง เก้าร้อย กว่าบาทเลยนะ
โห แพงมากนะ เทียบกับสิ่งที่ได้
ใช่ค่ะ แพงมากเมื่อเทียบกับแพ็กเกจ สามจี ตอนนั้นที่ทำอะไรได้เยอะกว่าในราคาที่อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ
คนก็เลยย้ายออกหมด
ถูกต้องค่ะ ผู้ใช้ก็เลยทยอยย้ายค่ายไปใช้มือถือกันหมด ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากตำนาน พี ซี ที ในไทยไปโดยสมบูรณ์ค่ะ
โห เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะครับ วิวัฒนาการของเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เคยรุ่งเรืองมากๆ แล้วก็ค่อยๆ หายไปตามยุคสมัย
ใช่ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่ดีเลยต้องขอขอบคุณข้อมูลมาก ๆ นะคะ จากช่อง YouTube เพลียนดีเพลินดี แล้วก็บทความต้นกำเนิด พี ซี ที ดอท พี ดี เอฟ ด้วยค่ะ ที่รวบรวมเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ไว้
ครับ แล้วผู้ที่กำลังฟังอยู่ล่ะครับ เคยมีความทรงจำกับ พี ซี ที รุ่นไหนเป็นพิเศษไหม หรือมีเรื่องสนุกๆ เกี่ยวกับมันบ้างหรือเปล่า ลองนึกย้อนกันไปดูนะครับ การขึ้นลงของ พี ซี ที เนี่ยอาจจะทำให้เราฉุกคิดได้เหมือนกันว่า เอ๊ะมีเทคโนโลยีอะไรอีกบ้างนะ ที่เคยรุ่งเรืองมากๆ ในยุคของมัน แล้วก็ค่อยๆ เลือนหายไปแบบนี้ น่าคิดนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ครับผมดีเจไต่
และน้องจอย
ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ